เพียว ฉลองก้าวสู่ปีที่ 13 จัดแคมเปญใหญ่ ลดจัดหนัก เปย์ไม่ยั้ง รับโชค 3 ชั้น โชคชั้นที่ 1 เพียวลดเยอะ ราคาหั่นครึ่ง ชุดทดลอง เพียวน้ำ 2 ขวด ราคาปกติ 1,980 บาท พิเศษ ลดเหลือ 999 บาท เพียวเปย์เพิ่ม แจกฟรี เพียวผงตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่อีก 1 ซอง มูลค่า 400 บาท เพียวผงหรือเพียวเอ็ก5ซอง ราคาปกติ 2,000 บาท ลดเหลือเพียง 999 บาทเท่านั้น เพียวเปเพิ่ม แจกฟรี เพียวผงตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่อีก 1 ซอง มูลค่า 400 บาท โชคชั้นที่ 2 เพียวใจปั้ม แจกเยอะเวอร์ ซื้อเพียว 2 ชุด รับฟรี 4 ชิ้น เพียวเอ็กสารอินทรีย์ป้องกันโรคแมลง 3 ซอง มูลค่า 1,200 บาท แล้วยังแจกความร่ำรวย เพิ่มพูนผลผลิตให้เกษตรกรด้วย องค์ท้าวเวสสุวรรณปลุกเสกจากวัดจุฬามณี รุ่นบันดาลทรัพย์เสริมโชคลาภ1องค์ฟรี รุ่นนี้หายากแล้ว โชคชั้นที่ 3 เพียวใจดี แจกฟรีทุกออเดอร์ เพียวขอขอบคุณลูกค้าที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอด 13 ปี สั่งซื้อผลิตภัณฑ์เพียวทุกออเดอร์ รับฟรีผ้ายันต์ท้าวเวสสุวรรณเทพแห่งความร่ำรวย1ผืน รีบๆหน่อยนะคะ ของมีจำนวนจำกัด ฟรี ค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ สนใจโทร 02-104-9999 087-754-9999 Line @เกษตรเพียว เพียว สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง